สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับรายการ Have a News Day เวลาเพลินข่าวอยู่กับเราสองคนนะครับวันนี้แบงค์ธนบัตรลิ้มธนสารครับ
Have a nice day เวลาเพลินข่า ว ค่ะและหญิงมณีนาฏอ่อนพนานะคะวันนี้ค่ะจะพาทุกท่านนะคะไปดูพื้นที่ที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์กันหน่อยนะคะตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะก็เป็นอาคารที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ราชพัสดุประมาณ 3-4 แห่งค่ะแล้วก็คาดการณ์ว่าน่าจะมีการเปิดให้ประมูลในเดือนมีนาคมนี้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ชนะการประมูลค่ะเขาก็วางแผนเอาไว้แล้วล่ะค่ะว่าจะมีการพัฒนาพื้นที่นะคะแล้วก็มีการวางกลยุทธ์พื้นที่ภายใต้งบประมาณที่มีมูลค่าสูงถึง 3,000 ล้านบาทเพื่อปรับแผนกลยุทธ์ในช่วงที่มีสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 อีกด้วยค่ะ โครงการพัฒนาที่ราชพัสดุแปลงโรงภาษีร้อยชัก3บนพื้นที่ราชพัสดุนะคะซึ่งสร้างในสมัยรัชกาลที่ 5 ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่บริเวณเชิงสะพานกรุงเทพถนนพระราม 3 เขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานครค่ะมีมูลค่าเนี่ยมากกว่า 3,000 ล้านบาทนะคะตอนนี้เขาบอกว่ากำลังที่จะวางโครงเหล็กฐานรากใหม่พร้อมกับวางแผนบูรณะให้เป็นโรงแรมหรูระดับ 6 ดาวและพิพิธภัณฑ์โดยยังคงโครงสร้างหลักเอาไว้ค่ะแล้วก็ยังมีการสร้างสถาปัตยกรรมเดิมทั้งหมดภายใต้การควบคุมการดูแลของทางกรมศิลปากรมีศิลปินและผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาช่วยดูแลด้วยนะคะ
ทางอธิบดีกรมธนารักษ์กล่าวนะครับว่ากลุ่มบริษัท UCity ในฐานะผู้ชนะประมูลเริ่มเข้าพื้นที่มานานกว่า 2 ปีแล้ว จึงได้ลงพื้นที่เพื่อติดตามความคืบหน้าของโครงการครับ โดยการปรับปรุงโครงสร้างฐานรากโบราณสถานที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา จะต้องใช้เวลาดำเนินการอย่างรอบคอบ แต่เชื่อว่าโครงการจะแล้วเสร็จตามกำหนดในเดือนพฤษภาคม 2568 เพื่อให้โรงแรมแห่งนี้เป็นแลนด์มาร์คและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานครครับ
นอกจากนี้นะคะทางกรมธนารักษ์ค่ะยังเตรียมเปิดประมูลอาคารเก่าทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์อย่างน้อย 3-4 โครงการค่ะภายในเดือนมีนาคมนี้นะคะอย่างเช่นโครงการบ้านเขียวคุณพิทักษ์บริหารวังบ้านดอกไม้และก็วังค้างคาวค่ะซึ่งบางโครงการเนี่ยเปิดประมูลแล้วแต่ว่าไม่มีผู้ยื่นซองเสนอราคานะคะทางกรมธนารักษ์เองเนี่ยจึงปรับร่างหลักเกณฑ์ประมูลใหม่จูงใจให้กับเอกชนค่ะเข้ามาลงทุนพัฒนาพื้นที่พร้อมกับเดินหน้าเจรจาหน่วยงานราชการที่ใช้ประโยชน์จากอาคารเก่าบนที่ราชพัสดุกว่า 90 แห่งทั่วประเทศค่ะเพื่อทำการอนุรักษ์อาคารทรงคุณค่าให้เกิดการลงทุนการจ้างงานและก็เพิ่มการจัดเก็บรายได้รัฐด้วยค่ะ
คือก็เป็นค่าธรรมเนียมแล้วก็เป็นค่าเช่านะ ซึ่งก็เป็นหลักร้อยล้านแต่เพียงแต่ว่าอันนั้นคือผมคิดว่าการทำพื้นที่และอาคารที่ทิ้ง ไว้เป็นหลายสิบปีเนี่ยมาใช้ประโยชน์และมีการอนุรักษ์อาคารเนี่ยนะครับให้อยู่ในสภาพ เหมือนเดิมหรือใกล้เคียงกับเดิมมากที่สุดเนี่ยแล้วให้มีคนมาใช้ประโยชน์นะครับเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวอะไรต่างๆผมคิดว่า จะมีคุณค่ามากกว่านะครับ
เป็น เรื่องที่เราต้องดู
ขณะที่นางสาวปิยพรพันเชษฐ์ที่ปรึกษาบริษัท UCity Public Company Limited กล่าวว่าบริษัทยังคงเดินหน้าแผนการก่อสร้างและขนาดลงทุนโครงการโรงแรม 6 ดาวและพิพิธภัณฑ์โดยยังคงโครงสร้างโบราณทั้งหมดและบูรณะร่วมกับกรมศิลปากรช่างฝีมือและศิลปินระดับโลกเพื่อคงไว้ซึ่งศิลปะและวัตถุโบราณสถานตามเดิมคิดเป็นมูลค่าลงทุนกว่า 3,000 ล้านบาทซึ่งบริษัทไม่ได้ปรับลดมูลค่าลงทุนแต่จะปรับลดกลยุทธ์การตลาดเพื่อสร้างความสมดุลทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติและชาวไทยหลังประเมินแล้วว่าหลังจากประเทศไทยได้รับวัคซีนโควิด -19 แล้วการท่องเที่ยวจะฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปครับ
สรุปง่ายๆก็คือเขาก็จะมีการวางแผนแล้วค่ะปรับกลยุทธ์นะคะในการที่จะบูรณะอาคารเก่าแก่ที่ทรงคุณค่าเนี่ยให้สามารถที่จะเป็นอาคารร่วมสมัยอยู่ได้เพราะว่าอาคารเหล่านี้ค่ะผ่านมาแล้วเนี่ยหลายยุคหลายสมัยที่บอกเล่าเรื่องราวในอดีตตอนนี้ก็มีการปรับปรุงให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นแล้วก็เป็นอาคารร่วมสมัยแล้วก็เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่หลายคนเลยค่ะได้มีโอกาสเข้าไปศึกษาเรื่องราวในอดีตผ่านตัวอาคารเหล่านี้อีกด้วยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเดี๋ยวรอนะสร้างเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวเราได้ไปเที่ยวกันแน่นอนนะครับช่วงนี้มาอีกข่าวหนึ่งครับเป็นข่าวดีสำหรับคนที่เป็นลูกหนี้อยู่ตอนนี้ครับเพราะว่าทาง
ค่ะ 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 ค่ะ
SAM ครับหรือบริษัทบริหารทรัพย์สินสุขุมวิทจำกัดนะครับเขาได้มีการจัดโครงการคลินิกแก้หนี้นี่สำหรับคนที่เป็นลูกหนี้นะครับที่ประสบปัญหาภาวะจากช่วงการแพร่ระบาดของโควิด
อืม
-19 แบบนี้แหละ
ค่ะ
เราผ่อนเริ่มไม่ไหวแล้วทำยังไงดีไปเข้าคลินิกแก้หนี้กันได้ครับคุณผู้ชมรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามพร้อมกันครับ
ค่ะ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ยาวนาน ส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจทั้งภายใน ทั้งผู้ประกอบการรวมถึงธุรกิจขนาดใหญ่ ทำให้บริษัทบริหารทรัพย์สินสุขุมวิทจำกัดหรือ SAM ออกมาตรการเร่งด่วนเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ โดยเปรียบเสมือนยาแรงพิเศษ 2 สูตร สูตรที่ 1 จ่ายไม่ไหวเลื่อนกำหนดให้ถึงเดือนมิถุนายน 2564 ไม่ผิดนัดไม่เสียประวัติ สูตรที่ 2 จ่ายเท่าที่ไหวและจ่ายต่อเนื่องลดดอกเบี้ยเพิ่มร้อยละ 1 ถึง 2 จ่ายมากลดมาก จ่ายค่างวดเฉลี่ยตั้งแต่ร้อยละ 80 ขึ้นไปลดให้อีกร้อยละ 2 ส่วนขั้นตอนการเข้าร่วมโครงการแก้ไขปัญหาหนี้ส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกัน สามารถสมัครได้เพียง 4 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ตรวจสอบคุณสมบัติผู้เข้าร่วมโครงการ 1 เป็นบุคคลธรรมดาที่มีรายได้อายุไม่เกิน 65 ปี 2 เป็นหนี้เสียบัตรเครดิต บัตรกดเงินสด หรือสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกันของสถาบันที่เข้าร่วมโครงการ 3 เป็นหนี้เสีย NPL ก่อน 1 กรกฎาคม 2563 และ 4 เป็นหนี้รวมไม่เกิน 2 ล้านบาท ขั้นตอนที่ 2 กรอกข้อมูลลงในแบบฟอร์มใบสมัครและจัดเตรียมเอกสารประกอบ พร้อมรับรองสำเนาถูกต้องดังนี้ สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน เอกสารการตรวจสอบข้อมูลภาระหนี้จากเครดิตบูโร โดยลูกค้าสามารถขอข้อมูลเครดิตบูโรได้ที่ศูนย์ตรวจเครดิตบูโร เคาน์เตอร์ธนาคาร ATM mobile app ที่ทำการไปรษณีย์ไทย อินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง ส่วนพนักงานประจำนำสลิปเงินเดือน 3 เดือน อาชีพอิสระ รายการเดินบัญชีย้อนหลัง 6 เดือน ขั้นตอนที่ 3 ยืนยันการสมัครโดยการถ่ายรูปใบสมัครหน้าแรกและส่งมาทาง Facebook หรือ LINE คลินิกแก้หนี้ และขั้นตอนที่ 4 จะส่งใบสมัครตัวจริง และเอกสารประกอบพร้อมรับรองสำเนาถูกต้องมาที่โครงการคลินิกแก้หนี้
ก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆที่นำมาฝากกันในช่วงเวลาแบบนี้นะคุณผู้ชมจริงๆเราเข้าใจนะด้วยสถานการณ์น่ะบางทีบางคนก็อาจจะเริ่มแบบลนละการเงินไม่ค่อยจะคล่องมือเท่าไหร่ละเนาะดังนั้นบางทีการมีตัวช่วยแบบนี้ก็จะทำให้เราคล่องตัวขึ้น
อืม ใช่ ค่ะ ค่ะอืม อย่างน้อยเขาก็จะให้คำปรึกษาเนาะในการเจรจากับทางเจ้าหนี้หรือว่าวิธีการบริหารเงินในสถานการณ์โควิด-19
นะครับ ใช่
แบบนี้อีกด้วยนะคะ
ครับเอาล่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของ Have a Newsday เวลาเพลินข่าวของเราในวันนี้ครับคุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราได้นะผ่านทาง ALTV ช่อง
4 ค่ะ
4 ทีวีเรียนสนุกนะครับรวมถึงทางเว็บไซต์ของเราด้วย www.altv.tv
ค่ะหรือว่าชมผ่านทางโซเชียลมีเดียก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นที่ Facebook หรือว่า YouTube ค่ะ search เข้าไปเลยนะคะคำว่า ALTV4 ค่ะหรือจะว่าอีเมลเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมก็ได้นะคะแนะนำติชมได้เลยค่ะนะคะติชมมาทางหญิงแล้วก็แนะนำไปทางน้องแบงค์นะคะ
ครับ <laughs>
<laughs> มาได้ค่ะที่อีเมล haveanewsday@altv.tv ค่ะหรือว่าจะเป็นเพื่อนกันผ่านทาง LINE ก็ได้นะคะแอดเข้ามาเลยค่ะที่ @altv4 ค่ะแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยนะคะหมดเวลาแล้วค่ะต้องลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ